แพ้ใคร
สเปนกับเวียดนาม
ไป
ชี้มาทีละคนเลย ผู้ชายคนไหนอ่ะ ผู้ชายหมดเลย ผู้ชาย
แพ้
ต้องจำเองแล้ว บอกไม่ได้ ต้องจำเองไม่ได้
เออเดี๋ยว
เด็กเป็นเยาวชนเขาไม่ใช่ยากีฬาแห่งชาติ มันคัดคัดมันคือเขาพวกเยาวชน เก็บตัวอยู่ที่นี่
ไปจอร์แดน
มาเลยเหรอ แต่เราส่ง
ผู้หญิงเราไม่ค่อย
ไอ้หน้าแหลมๆไอ้นั่นเองไอ้นั่นเองไอ้นั่นพอแล้ว
เราอยากจะให้พวกเราเป็นต้นแบบของเยาวชนทั้งกรุงเทพเลย การมีอนาคตที่ดี มีระเบียบวินัย ไม่ใช่แค่เรื่องกีฬา แต่ทุกอย่างในชีวิต ถ้าเรามีระเบียบครับเนี่ยเราไม่ได้เสียไม่ได้ไม่ได้สูญเปล่าแน่นอน แล้วก็อนาคตขอให้ ได้ เราฝากกลับมาทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
เนี้ย
อ่าถือเป้าถือเป้า
ถือได้ไหมผิดระเบียบไหม ไม่ผิดนะ โอ้ โอ้ เอาอีกทีนะ โอ้ขอบคุณมากครับ แรงมากเลย เอาแล้วสู้ๆนะ โอ้ คุณสั่งเลย
แม่แกหิ้วกูได้หรอ
มาหารือนะครับเกี่ยวกับนโยบายทางด้าน กีฬานะฮะแล้วก็ทางว่าทางสมาคมจะมีโอกาสร่วมมือทำอะไรกันได้บ้างนะสมาคมเทควันโดของเราซึ่งผมก็เรียนว่าจริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครอะไรท่านใดมาก็ยินดีที่จะให้ความคิดเห็นนะครับแล้วก็สนับสนุนถ้าเป็นนโยบายที่ส่งเสริมกีฬาส่งเสริมเทควันโดทำให้คนกทมเล่นกีฬามากขึ้นเนี่ยทางเรายินดีอยู่แล้วนะฮะวันนี้ก็คุยเป็นเรื่องของเทควันโดว่าจะทำอะไรได้กันได้บ้างนะฮะซึ่งก็มีหลายเรื่องราว ตั้งแต่จะมีนักกีฬาของเรา ไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ชาวกทมตั้งแต่ยุวชนเยาวชนประชาชนที่หันมาเล่นเทควันโดก็ยินดีที่จะช่วยนะครับ มีตั้งแต่จะช่วยพัฒนาผู้ฝึกสอนให้อะไรให้หลายๆอย่างด้วยกันนะฮะทางสมาคมวันนี้ได้คุยก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็เป็นประโยชน์แต่ไงก็ตามแต่อยากจะให้ทางท่านอาจารย์ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังจะดีกว่านะครับ ครับ
ผมว่านโยบายสำคัญอันหนึ่งก็คือกรุงเทพต้องเป็นเมืองสุขภาพดีครับแล้วก็การกีฬาก็เป็นตัวสำคัญเลยที่จะทำให้คนสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจแล้วเมื่อกี้คุยกับ ท่านนายกมลก็พูดถึงว่าเป็นมหานครแห่งการกีฬา ถือว่าเป็นไปได้แล้วผมว่ากทมมีความพร้อมในแง่สถานที่และเรามีศูนย์สร้างสุขทุกวัยถึงสามสิบห้าแห่งศูนย์กีฬาสิบสองแห่งศูนย์กีฬาญี่ปุ่นดินแดงหนึ่งแห่ง มีที่จัดเทควันโดเนี่ยประมาณสิบสี่แห่ง ผมว่าเทควันโดเป็นกีฬาที่ไม่ยากคือพื้นที่ที่ฝึกซ้อมไม่ได้ต้องอาศัยพื้นที่มากเป็นกีฬาเดี่ยวนั้นเด็กสามารถมาเรียนได้เลยนะเราไปเคยเคยไปเยี่ยมตรงสมาคมแต้จิ๋วเขาก็มีมีศูนย์เล็กๆที่เด็กในชมรมแต้จิ๋วเนี่ยมามีครูฝึกสอนกัน ผมว่ากีฬาเป็นสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากสุขภาพแล้วเนี่ยยังสร้างระเบียบวินัยด้วยครับถ้าเราดูนักกีฬาที่มีระเบียบวินัยทุกคนแล้วก็เป็นพื้นฐานสำคัญของการเป็นเป็นคนที่จะมีความสำเร็จได้เพราะมันต้องมีวินัยอ่ะมันถึงจะไปถึงความฝันได้นะ
ใช่
ผมว่าอันนี้เป็นหัวใจแล้วก็เกิดเราสามารถเริ่มตรงนี้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวถามว่าเราต้องการอะไรจากสมาคมคิดว่าเรื่องครูฝึก
ครับ
เรื่องอุปกรณ์อาจจะมีการ มีศูนย์ฝึกเทควันโดอยู่ทุกเขตทุกลานกีฬาแล้วก็ให้จัดแข่งกันในเขตได้ไหม นักนักกีฬามาแข่งที่ดีที่สามารถเป็นเป็นเลิศได้ก็ส่งต่อให้สมาคมอาจจะ แล้วก็อาจจะมีนักกีฬาเก่งๆอย่างน้องเทนนิสอย่างมีอย่างโค้ดเชเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็อาจจะสอนให้เด็กเห็นเลยว่าต้องมีความพยายามมีความอดทนน่ะถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ถ้าผมว่ากีฬามันมีหลายมิติมากเลยครับที่จะช่วยทำให้กรุงเทพเป็นเป็นมหานครที่มีสุขภาพดีมีเด็กที่สร้างอนาคตมีความพยายามมีความอดทนก็ผมคิดว่าก็จุดเริ่มต้นที่ดีครับแล้วผมว่าสมาคมเทควันโดก็เป็นสมาคมตัวอย่าง ที่สร้างมาจากความพยายามนะแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กแล้วก็ผู้ปกครองได้เยอะเลยครับ ครับ
ทางนี้มาอีกทีครับนิดนึงครับ พูดถึงกีฬาเทควันโด ตอนนี้เห็นบอกแผนงานว่ามีจะไปทั้งสเปนไปทั้งเวียดนาม มีแผนงานอะไรครับ
ครับครับก็แผนงานเทควันโดถ้าจำไม่ผิดสเปนนี่เป็นแมตช์แรกเลยที่เราจะออกไปต่างประเทศใช่ไหมเชนี่เป็นแมตช์แรกเลยใช่ไหมเราจะออกต่างประเทศเนี่ยนะมันก็เล่นกันอยู่ซ้อมกันอยู่ที่เนี่ยนะอันนี้ไม่นับไม่นับโอลิมปิกพูดถึงว่าปีนี้นะครับ ผนวกกับว่า สเปนก็อย่างที่รู้กันก็มีเด็กหญิงสเปนที่สู้กับเทนนิสไปเมื่อคราวที่แล้วชนะกันไปคะแนนเดียว
อ๋อ
นะฮะก็คิดว่าไปอุ่นเครื่องกันหน่อยก็ไม่เลวแต่ว่าบอกว่าไม่ต้องแข่งกันนะฮะเทนนิสก็จะขึ้นน้ำหนักไปอีกน้ำหนักหนึ่งคือไปซ้อมกันได้แต่ว่าไม่ต้องสู้กันในสนามนะฮะก็เป็นโอกาสดีแล้วก็ไป ไปเรียนรู้กับคือไม่ให้ไปเรียนรู้ไป ทดสอบกับสไตล์ยุโรปด้วยอย่างที่เรารู้ๆกันนะแฟนๆเทควันโดก็ทราบดีว่ายุโรปก็เล่นสไตล์หนึ่งนะฮะอเมริกาก็สไตล์หนึ่งเอเชียก็สไตล์หนึ่งนะเราก็ต้องไปฝึกกับทุกๆสไตล์ก็ครั้งนี้ก็เป็นสเปนเดิมที่จะไปประเทศอื่นด้วยนะมีตั้งแต่เบลเยียนโอเพ่นมีตั้งแต่ยูเครนโอเพ่นแต่ก็จะนี้ยูเครนไปไม่ได้นะฮะก็เลยลดมาเหลือนี่แหละฮะสเปนแห่งเดียว ส่วนของทางเวียดนามก็อีกฮะก็ไปอุ่นเครื่องครับก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นทาง Southeast Asia เราก็เป็นแชมป์อยู่เสมออยู่แล้วนะแต่ก็ส่งนักกีฬาไป ได้ ขึ้นเวทีบ้างเพราะไม่ได้ขึ้นมานานมากแล้วด้วยเหตุของทางโควิดนะแล้วก็สุดท้ายแน่นอนเดี๋ยวเดือนห้าของปีนี้ก็คือซีเกมนะนั่นก็ต้องไปกวาดเหรียญกันมาเยอะๆอย่างที่เคยทำครับผม
หนูก็คิดว่าแบบการเล่นกีฬาการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีแบบเข้ามาสนับสนุนมาเป็นสื่อกลางให้เทควันโดมันเข้าถึงได้ง่าย หนูก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ หนูก็อยากจะเห็นเด็กๆ แล้วก็คนทั่วไปสามารถเข้าถึงเทควันโดได้ง่ายค่ะ หนูก็อยากเห็นน้องๆเนี่ยขึ้นมาแทนหนูในวันที่หนู retire ค่ะ ก็แบบอยากให้ เด็กไทยเก่งๆ แล้วก็ไปคว้าเหรียญในแชมป์โลกในเวทีโอลิมปิกเยอะๆค่ะ
โค้ชคะการส่งเด็ก
อ่ะโค้ชซะหน่อยไหม
การส่งเด็กไปกระชั้นกับเออที่กับซีเกมอะค่ะกลัวเด็กที่จะเจ็บไหมคะกลัวกลัวไอ้นี่
ครับก็ ตัวซีเกมก็ ก็เจ็บนิดหน่อยครับตอนที่ qualify เราก็ ตอนที่ qualify ซีเกมก็เราก็ให้เตะหลายครั้งครับเพราะว่าก็เราก็ต้องการเป็นนักกีฬาดีที่สุดเพราะฉะนั้นก็ตอนเจ็บนิดหน่อยครับแต่ว่าตอนแข่งซีเกมก็ผมคิดว่าไม่มีปัญหาครับ
การที่ไปส่งอุ่นเครื่องที่จะเป็นเวียดนามกับสเปนนะคะแล้วกลัวเด็กเจ็บกลับมาไหมคะ
ก็จริงๆก็เรื่องบาดเจ็บก็เราก็ต้องต้องระวังจริงๆครับแต่ว่าก็ถ้าไปนู้นก็ต้องต้องตอนที่ตอนที่ไปสเปนเราก็ประมาณอาทิตย์นึงก็เราก็ไปบนเก็บตัวซ้อมที่สเปนครับอ่า อ่าซ้อมกับเป็นเป็นนักกีฬาทีมชาติสเปนครับเพราะฉะนั้นก็ก็เมื่อกี้คุณพิมพ์พูดไปว่าเป็นอาดรีนาเป็นตอนที่คอยคอยรอบชิงครับก็ให้ผมอยากดูเป็นอีกอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าไม่ให้แข่งขันครับแต่ว่าแต่เวียดนามก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเหมือนก็เป็นตัวใหม่ๆครับ เราก็รุ่นเยาวชนด้วยให้โอกาสเป็น ให้ลองสนามแล้วก็ให้ประสบการณ์มากกว่าครับ
ปีนี้อะค่ะชุดซีเกมอะเด็กใหม่ขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะรู้สึกว่าจะทดแทนรุ่นพี่ได้ไหมคะในอนาคต
ก็จริงๆผม ผมชอบเป็นเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาครับเพราะว่าเป็นชาติผมดูว่าชาติอื่นๆก็เป็นชุดเก่าก็เป็นสิบกว่าปีหลายหลายหลายปีครับแต่ว่ารุ่นเป็นทีมชาติไทยเราก็เป็นเป็นสั่งขึ้นมาเป็นจากเยาวชนครับเป็นรุ่นใหม่ๆแต่ว่าเป็นเรื่องฝีมือเรื่องเทคนิคผมก็เชื่อว่าสู้ได้หมดครับก็ไม่ก็ไม่เป็นห่วงครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเข้าแถวนักกีฬาเข้าแถว